สวัสดีจ้า มากินต้มมาม่าจ้ามื้อนี้ มาเด้อจ้ามากินนำกัน ใส่ปูอัดนำ ต้มมาม่า ใส่กะหล่ำปลีใส่ไข่ ใส่ปูอัด มื้อนี้กิน อาหารญี่ปุ่น กินง่ายๆจ้ะ บ่รู้จะกินหยัง เขาปิดหมดนะจ๊ะ มันมีแต่ตามสั่ง บุ๋มบ่อยาก ว่าจะซื้อ ซื้อหอยแครงมาบ่ได้กินจ้อยจ้ะ มันเป็นหอยอหย่างบ่รู้ไอ้หน่วยใหญ่ๆดำๆนะแม่จ้ะ ก็เขาเขียนบอกว่าหอยแครงผมก็เลยซื้อมาซื้อในหมู่บ้านนี่แหละ ปรากฏว่าเอามาลวกแล้วมันแกะบ่ได้ แล้วมันแบบหน่วยดำๆมาไหมคะ หอยอ่ะ เขาเอิ้นหอยอหย่างอ่ะ หอยครางเหรอ หอยโคลนเหรอ หน่วยมันดำอะจ้ะ แล้วมันลวกแล้ว ลวกเสร็จแล้วมันแกะ แกะยากมาก หอยแครงมันสิหน่วยขาวๆเนาะ อันนี้อะดำๆมาจ้ะ หน่วยใหญ่ แล้วแบบบุ๋มอะเซนซิทีฟเรื่องการกลิ่นมันนะจ้ะ คาวอะบุ๋มกินบ่ได้ เลยบ่ได้กิน เลยบ่กินจ้ะ คนอื่นก็กินละ แต่บุ๋มบ่กิน มันกลิ่นแห้งมากเลยจ้ะ สำหรับบุ๋มเนาะ คนอื่นบ่รู้เป็นหรือบ่ แต่สำหรับบุ๋มเนี่ย อืม กลิ่นแห้งมากมาก กินบ่ได้เลยจ้ะ มาเลยจ้ะ มากินนำกัน ได้กินมาม่าอากาศร้อนมากจ้ะข้างนอกเงียบ เสาร์อาทิตย์เนี่ยเงียบมาก ไปทำงานถนนข้างนอกเงียบเลยจ้ะ รถก็น้อย เลยต้องมากินมาม่า ต้มห่อหนึ่งนะคะ อืมโล่งเลย สดร้อนๆ ตอนนี้ติดตามข่าวเรื่องลุงพล <laughs> จะไปกลับไปกกอกอีกแล้ว จากที่ จากที่ลืม บ่เบิ่งมันจ้ะ เบื่อ ข่าวมันนานโพด แต่ก็ยังบ่รู้ว่าเป็นลาวหรือบ่ อืม ฮ้อน อย่างเขามากันสิเป็นลมเลย กลางร่มนะคะ พกลมตลอด จักปิดแมสจักอากาศร้อน อิ่มเลยมุมมันเนี่ย อิ่มเร็วจ้ะ อิ่มเร็วหิวเร็ว ฟันบ่สามัคคีจ้ะ ไปตัดเหล็กออกแล้ว คือจังมันล้มจ้ะ เจ็บ ตรงที่เขาไปถอนเลยจ้ะ พอแบบอืม จะไปกินอีกอ่ะ อืมอิ่มจ้ะ บุ๋มมักกินเส้น เส้นเส้นทุกอย่างมักหมดจ้ะ บุ๋มลาแค่นี้เด้อจ้าขอบคุณค่ะ